สวัสดีครับวันนี้เจเจก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย จุบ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 ตัดไม้ตัดไม้
เจเจฉันเข้ามาแล้ว
ตัดไม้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 
นี่ไงเจเจ
ตัดไม้ตัดตัดไม้ตัดตัดตัดอ้าวเฮ้ย
อย่าแกล้งกันอย่าแกล้ง
แก
โทษที
กัน
เฮ้ยอยากโดนเหรอ
สะกิดเจเจเฉยๆก็เจเจไม่เห็นพีทอ่ะ
โดนไป
อันดับแรกเราต้องทำอะไรก่อน
เดี๋ยวทำเสบียงอาหารให้เจเจตัดไม้เลย
ตัดไม้ พีท
ฮะ
มาอาจจะทำฉันเหรอ
เดี๋ยวเก็บเสบียงอาหาร
แตงโม
เสบียงฉันชอบแตงโมมันหวานชุ่มฉ่ำ ไปตัดต้นไม้กัน อุ้ยเจอแกะเจเจ เฮ้ยเธอเปลี่ยนให้เป็น hard เหรอ แล้วเราจะเอาชีวิตรอดกันได้ไง
ไม่รอด
รอดได้ไม่ยากหรอก
เดี๋ยวนะ
เอาชีวิตรอด 100 วัน
แค่รู้วิธีเอาตัวรอดก็รู้ว่าเราจะรอดยังไงแล้ว
ครั้งเดียวกัน
เดี๋ยวหาสปริงก่อน
ค่ะ
เราต้องรีบสร้างบ้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมืด
แตงโมคือแตง
เจเจรีบสร้างบ้านเลยเจเจ
โม มันเรียกว่าแตงโมขุดเมื่อกี้
เราสร้าง กล่องค้าก่อนพีท
เขาเล่นโหมด hardcore กันไม่ตายเลยแต่
แตงโม
น้อง
เวลาเล่นเล่นตายตลอดเลย
พี่ก็ว่างั้นแหละ
มีสามชีวิต ถ้าตายครบสามชีวิตเนี่ยก็จะ
อันดับแรกเลยคุณนิกแนะนำนะรีบหาแกะก่อนทำเตียงนอนให้ได้
โอ้หาไม่เจอหาเจอแต่ตัวเดียวเป็นสีน้ำตาลด้วยซ้ำ
เราจะได้ ไม่ต้องไปเสี่ยงกลางคืนมาก
ออกจาก biome นี้สิ
มืดปุ๊บนอนเลย
หรือวิธีที่ง่ายที่สุดก็ตั้งแคมป์ชั่วคราวมาก่อน
โอ้ย
ทำเสบียงอาหาร
หาเสบียงอาหารให้เยอะที่สุดด้วย
แล้วก็
แตงโมขุดแตงโม
เราอะจะหิวง่ายมากเวลาอยู่ใน
วิธีที่สอง
นี่ครับ
โหมด hard
เขาบอกว่าวิธีที่สองก็คือการหาอาหารด้วย
มาหนู ดูการ์ตูนอ่ะมันเขียนเอาชีวิตรอด100วันใน Minecraft แล้วก็แปลงร่างเป็นมดต่างๆมดก็คือสัตว์
ใช่มันต้องซื้ออ่ะ มันเสียตังค์เลยคุณนี่ก็ไม่ซื้อใช่ปะ
อยากได้ mod แผนที่อ่ะ
มันคนละตัวกับ Minecraft คุณนิก
เหรอ ถ้าเป็น Bedrock มันจะใส่ใช่ไหม
มันต้องใช้ Java อย่างเดียวเลยไม่ใช่ Java Edition
แล้วถ้าเป็นตัว Bedrock อะ
Minecraft
ฉันเจอหมูแล้ว
แม่หนูดูการ์ตูนอ่ะ
รีบขุดหินเลยเจเจ
มันบอก
เอ้ยรีบขุดถ่านเลย
เอาชีวิตรอด 100 วันใน
รีบขุดถ่านเลย
Minecraft แล้วก็
แล้วสร้างบ้านเลยโอเค
แปลงร่างเป็นมดต่างๆ
โอเค
เอาลืมกล่องครับ กล่องค้ำดูไว้ไหนเนี่ย
ติตี้
รีบตัดไม้ก่อน
สร้างกล่องครับใหม่ก็ได้
ครึ่งวันแล้วไหมเนี่ย
เกินครึ่งแล้วครับ
วันนี้ลองหันดูข้างหลัง ลองหันดูข้างหลังนี้
เจเจรีบตัดไม้เลยรีบตัดไม้ต่อ
วันนี้
ทำขวานเลยเจ
หันดูข้างหลัง
ทำ pickaxe เผื่อเจอ ได้อะไร
เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้โดนเผา
เฮ้ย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 เลือดเลือดเลือด
ก่อนตอดกระทันหันน่ะ เราจะไปสู้ทัน เจเจเดี๋ยว teleport ไปหานะโอ้โอ้รู้สึกว่าเครื่องนี้มันจะแปลกๆ
น่ารัก ว่า
ฉัน
อย่าหนีอย่าหนี
มีอยู่ เฮ้ยเจเจอย่าฆ่าฉันมีวีด น้อย โอเค
อ่ะ
สั่งให้นั่งลงก่อน สั่งให้นั่งลงก่อนเร็ว
นั่งลงนั่งลง โอ้แกตัวนี้ไม่น่ารักตัวนี้ไม่น่ารัก
ได้มาหนึ่งตัวแล้ว
เฮ้ยตอนอะไร
ได้มาหนึ่งตัวแล้ว
คิดเอาไปเลี้ยงแล้ว
ฉันก็มีนะไม่เอาเหรอ
ไม่เอา เจเจตอนนี้เราต้องสร้างบ้านให้เร็วที่สุดอะ ไม่เอาจะ
สร้างไม่ได้เหรอ ไม่มีนกแก้วเลย
เธอก็สร้างบ้านก่อนเลยดิตัดไม้สร้างบ้านเลย
ครับขวานมาก่อนสิเจเจ
ตัดตัวพีชเหรอ โอ้โหไม้ไม่พอ
ตัดไม้ต่อเลยคำขวานตัดไม้
ตัดไม้ด้วยสติ๊กซะเลย จึ๊บจึ๊บ
ทำให้เร็วแล้ว อุ้ยใช้ไม้ไผ่ดีจะได้ไม่สิ้นเปลือง <laughs> ใช้ไม้ไผ่ทำคุณนิก ไม้ไผ่มันก็ทำได้นะ เจเจ
อะไร
ใช้ไม้ไผ่ทำสติ๊กด้วยนะเปลืองประหยัดกว่า
ได้ใช้ได้เหมือนกัน
ขุดแดงโม ทำไมรู้สึกว่าไม่หิวเลย
อุ้ย
ตัวนี้น่ารักอยู่โตแล้ว ใส่
เจเจ
อะไร
ลงเหมืองได้แล้ว เดี๋ยวฉันตัดไม้อยู่ข้างบน อ่ะ pickaxe เธอมียัง
มีแล้ว
งั้นไปลงเธอไปลงเหมืองเลยเดี๋ยวฉันตัดไม้ก่อน
ฉันก็ ทำไม้อยู่
เจเจขุดเลยเจเจขุดตรงนั้นเลย
ของ แป๊บนึง
อะไร
จึ๊บจึ๊บ
ว้าว จับปูดำขยำปูนาจับปูมาข้าวปู
ฆ่าตัวตาย
ขวาปูทะเล
แล้วก็อันนี้
จับปูดำแก้มปูนา
จับ
จับปู
อะไรนะ ร้องว่าอะไรนะ
จับปูดำขยำปูน
จับปูฟ้า จับปูฟ้า
ปูนา
า
จับปูฟ้า
จับปูนาข้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปชะโอ
โอละเฮ
ละเฮวันเดินจากไป
เป
ชะโอ
หลับเปหลับไป เปหลับไป
เรียนกับครูคนเดียวกันปะเนี่ย
เจเจก็ร้องว่า จับปูฟ้า
จับปูดำแขมปูนา
ปูนา จับปูมาค้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเป
จับปูมาขาปูทะเล จริงเอ่ยแล้วเลยนอนเป
ชะโอ
ชะโอละเฮนอนเปหลับไปชะโอละเฮนอนเปหลับไป
ละเฮนอนเปหลับไป ปุ๊บ
เอาเยอะก็ ฉันตามเสือไป
เจเจฉันฆ่าปลาหมึกเรืองแสงอะ อ๋อไม่มีอากาศเลย โอเคของหมด
ไม่อยากไปหนู
อืม
อ๋อ
ไปเราไปด้วย
เนี่ย
โอเป
ไอ้หนู
นอนเป
เนี่ย
หลับไป จับปูดำ
ก็จะ
เอ้า
เจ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  teleport เจเจ teleport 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 เร็ว
เฮ้ย ไม่
teleport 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 เร็ว
ต้องไปใต้ดินแล้ว
อุ้ยโทษที
เอาเมื่อกี้
จะพูดอันนี้
มีพกสบู่อะไรด้วย
จะใช้อันนี้ช่วยนะ
โอ้โหไม่
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
ไม่ไหวอะ
Oh my god. Oh my god.
นี่โอ้ไม่โอ้ไม่
Oh my god.
ยิงเลย
จับปูดำขยำปูนาจับปูมาควาปูทะเล
สนุกจริงเออ
เออเซโช
นอน โอ้
ละเฮงอนเบลาเจเจจะมืดแล้ว
ยนอนไม่หลับ
แล้วเจเจ สร้างบ้านเลย เจเจสร้างบ้าน
สร้างบ้านดินนี่แหละป้องกันตัวเอง นี่ เป็นบ้าน
บ้านดิน
ออกไป
ช่วยด้วย
นี่คือบ้านของฉัน
โอ้โห นี่ก็คือบ้านของฉัน
จิ๋วว่า
อะไร
อ้าวบ้านด้วย
ว้า ว
โอ้ไม่ ฉันรีบหนี อ๋อรู้แล้วฉันมีไม้อยู่นี่ไง
เจเจ
ห้องเล็กนอนยังไม่ได้เลย ยืนหลับนะกลางคืนนี้
สวัสดี
ฝันดี
สวัสดี
ดูซิจะรอดไหมคืนนี้คนนี้อยากรู้เหมือนกัน
เฮ้ยเจเจ
ไม่รอดหรอก
เจ้าเจ มาแน่
ไม่เอาพีทเร็วๆคืนนี้จะรอดกันไปให้ได้ปะเนี่ย
เจเจ
พีทเล่นดีๆ
แนะนำว่าให้สร้างรูไว้ข้างล่างนะ
มีปืนมีดาบนะมีดาบ
โอ้ยเจเจก็ช่วยกันอยู่แหละไม่งั้นตายอุ้ยเจอ skeleton ด้วย
โอ้โอ้ไม่
อย่าออกไปนะ
นกแก้ว
ออกไปคือตายนะ
เอาไม่โอ้
เฮ้ยนกแก้วตายอย่าง
ไม่ นกแก้ว
เอาเจเจไม่ฟังออกไปแล้วดู
ใช้จังหวะที่เผลอต่อยมาลงน้ำ
หนีเร็วหนี
ต่อยช้ำศพโอ้ยเจเจเร็ว
ฉันฆ่าได้แล้วฉันเลเวล 1
เร็วรีบ
เจเจ
นี่มันเพิ่งเริ่มมืดเองโดน
ฮะฉันเก็บลูกธนูได้
เริ่มมืดแล้ว
กลับเข้าไปข้างในเร็ว
โดนเล่นยับเลย
โอ้ ซอมบี้
เล่นด้วยสิ
ซอมบี้
เล่นด้วยสิ
ซอมบี้
วางบล็อกวางบล็อกวางบล็อก
หนีเร็วดิ
ซอมบี้ซอมบี้
สร้างบ้านเร็ว
วางบล็อกวางบล็อกวางบล็อก
สร้างบ้านเร็ว
เจเจช่วยด้วยเจเจ
ซอมบี้
เล่นด้วยสิ
เดินมาแล้ว มาแล้วมันจะขึ้นบันไดแล้ว
ถังน้ำ potion map
มามามา
ถังน้ำถังน้ำถังน้ำ
มา
potion map ถังน้ำถังน้ำ potion map เจเจไหม
เจจะตายแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอม
เจเจ
เอือ ไม่รอดในคืนแรก
อุ้ยเจเจ ดอกเอาไปแล้ว
พี ทสร้างบ้านแอบเร็วเอาให้รอดคืนแรก
ก็ใช้ที่นี่แหละ ดาบ
ตายแน่เลยเนี่ยอยู่กลางบ้านอย่างเงี้ย
ของแววของก่อนอุยา
คืนแรกก็ตายไปแล้วหนึ่งคน
เอ้ย teleport ไม่ได้ ตายแน่เลย teleport ไม่ได้ teleport ไม่ได้ teleport ไม่ได้ทำไงดี
เจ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  เจเจเปลี่ยนให้เจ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 เปลี่ยนให้เจเจ
เร็วเร็วเร็ว
เจเจเปลี่ยน
สวัสดีครับ
ไม่จะตาย
ว่างครับ
โอ้เกือบ เมื่อกี้เหลือเลือด
เป็นอาทิตย์หน้าใช่ไหมครับหรือว่า
วันนี้กันอีกอ่ะ
เอออีกซอมบี้อุ้ยอ่ะตายกูตาย
ตอนนี้เครื่องไม่พอแล้วครับ พอไมบัฟอยู่ครับ
กูตาย
เราก็ตายตาม
มาเรียนกับไมบัฟก่อนไหมล่ะ มาดูเฮียเรียนก่อนไหมล่ะ
เฮ้ยมาดิมาดิ
ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเขาเก็บพีชกลับมาเล่นเลย
มาไหม
เพราะพีชเอาพีชกลับไป
มาไหม
ไปอยู่กับครูก่อนได้คุณครูให้อยู่
มา
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
ไปเล่นของเล่นก่อนไปกันดิ
พีท
มาเร็วเคยนี่ถอดรองเท้าเร็ว
เดี๋ยวพี่ไปหาของที่พี่ทำตกไว้ก่อน
นี่
มาดูวิธีการเล่นก่อนว่ามันเล่นยังไง
อืม อะไร
เดี๋ยวมาดู
เผื่อ
ได้ครับ
เดี๋ยวฆ่าแมงมุมก่อน
มาม้าอยู่ตรงนี้แหละ
พี่ทุกคนพี่หายไปไหนหมดอะ
ก็ตายเดี๋ยวเฮ้ย
เวลาตายพี่ก็ต้องไปจุด
มาดูเฮียว่าเฮียเล่นอะไรกัน
เกิดแล้วพี่ก็ได้ของคืนน่ะ
เฮ้ยเจเจฉันเจอจุดเกิด
เล่น
วันนี้เห็นครูแอนไหมเนี่ย
เจเจนี่ฉันเจอจุดที่เราตาย
ยังไม่เห็นครูแอน
เก็บของก่อนเฮ้ยมันถือดาบ
สวัสดี
เห็นแล้วมา
สวัสดีครับคุณครูค่ะ
แน่จริงก็มาดิแน่จริงก็
สวัสดีหรือยัง
นี่หันไปสวัสดี
มาดิเจเจของฉันของฉันของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณหรือยังครับ
ไม่ นี่
สวัสดีแล้วครับ
ต้องไม่ถือดาบ
ตีกันเองอีกแล้วเหรอ
ก็ดาบฉัน
โอเคแบบนี้แหละแค่ที่เล่นเพราะ พีชเคยเอาอะไรยศเราหลายครั้งแล้ว
เอาตายหลายรอบบ้าง
ก็เจเจก็เจเจแย่งดาบมึงไปอ่ะ
ตั้งเป็นตอนกลางคืนแล้วตั้งเป็น
เจเจแย่งดาบของฉันไป
เจเจปิดคลิปครับ
วันนี้เจเจก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
โอเค